แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้เวลสี่ขอเคลียร์เคลียร์กลางไปก่อนนะ อ้าวโดนตันจะไปไหน จะไปไหน จะไปไหนจ้าเอาอีกตัวไหมจ้าอีกตัวไหมขอขวนหน่อย ไปจ้าอ้าวตาย เอาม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 าฟาร์มมังกรกันก่อน ต้องอย่าให้มันเห็น โอ้ยมันเห็นเรา มันเห็นเรา แกมันเห็นเรา ขอปล่อย ขอปล่อยบอลเกงกีดไปก่อน นี้ อืมไบโอ last shot มัน เออ ได้ได้ได้เพื่อนดีมากดีมากจ้ะ อ้าวอ้าวความแรงของลิเลียนาไม่เข้าใครออกใครนะจ๊ะ อ้าวอ้าวดีมากจ้าไบโอดีมาก นี่นี่เข้าไปร้านช็อตเอ้าทำไมร้านไม่ได้ล่ะอืมปล่อยไปแล้วบอลเกงกี ช้าเลยเกินตันเอาไปกินจ้า stun เอา stun ไปกินจ้าเออ ด้วยความที่ทีมเราเกิดก็นี่แหละ อืมนี่โป๊กไปโป๊กไป จะหนีไปไหน จะหนีไปไหน อืมปล่อยบอลเกงกีไป Liliana ก็คือ Liliana ฉันคือไอดอลสาว flicker ไป จะหนีไปไหนจ้า จบนะจ้า จบนะจ้า สวัสดีนะ พบกันอีกแล้วกับช่อง SolunarZ วันนี้เราจะมารีวิวสกินใหม่ของ Liliana กันนั่นก็คือ สกินนักแข่งสาว Racer Liliana สวัสดีจ้าทุกๆคนวันนี้ฉันมากับสกินใหม่ ในลุคของนักแข่งสาว ฉันชอบความเร็ว ฉันชอบการท้าทาย ฉันก็ชอบผู้ชายที่เขาแข่งรถด้วย โอ้โห เขาหล่อเขาเท่มากๆเลย หลายๆ คนบอกว่าฉันเป็นหมา ที่จริงฉันไม่ใช่หมานะ ฉันคือไอดอลสาว พราวเสน่ห์อบู ก็สำหรับเซตไอเทมลิเลียนาของเรานะ นั่นก็คือ ตามรูปเลยชิ้นแรกก็คือเป็นมาจาย ชิ้นที่สองเป็นรองเท้ากันเวท ชิ้นที่สาม Boomstick ชิ้นที่สี่ Hurricane Diadem ชิ้นที่ห้า Rhea's Blessing และชิ้นสุดท้ายคือเจาะเกราะเวท Staff of Null และ rune ที่เราใช้ก็คือเป็น rune เมจทั่วๆไปเลย แต่แต่ว่าเราเราจะเน้นเป็นเมจที่ว่าเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ให้ให้มันนิดนึง นั่นก็คือเป็น Desolate สิบ เมตร Spirit สิบ เมตร และตัวสุดท้ายเจาะเกราะเวท Strength อีก สิบ เมตร อืมเข้ามาดูในเกมกันเลยลิเลียนาคือ mage ที่เรายอมรับเลยว่าเราไม่ค่อยได้เล่นลิเลียนาเลย เพราะว่าด้วยความที่มันใช้ skill เยอะมาก มันมีทั้งแปลงร่างนู่นนี่นั่นร่างคนร่างจิ้งจอกไปนะ แต่ว่าเราก็พยายามในการหัดเล่น จนจนพอเล่นได้ระดับหนึ่ง มาดูกันว่าเราจะเล่นได้ดีขนาดไหน เมจทีมตรงข้ามคือตัวไหนเนาะไม่เห็น เอาเดี๋ยวเดี๋ยวอารามอารามไปเวทและทีมเรา มาคู่กันสองคนกับอาราม skin ใหม่เหมือนกัน เราจะรีวิวลงช่องเราเหมือนกันนะ แต่ว่าขอขอตัดต่อสักพักหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้เพื่อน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 เข้าไปเวทจริงเหรอ ถ้าเธอมั่นใจฉันก็มั่นใจฉันเข้าไปช่วยอารามอารามอย่าตายนี่นี่โอ้ยมันมันรวบโอ้ยทันไหมทันไหมอะ โอ้ยแรงแรงแรงอือหือคิดผิดหรือเปล่าเนี่ยที่มาเวทตัวนี้เนี่ย โอ้โหยิงสโลหนักตัวใหม่ลาวิวลาวิวโอ้โหรอดไหมรอดรอดรอด รอดก็บ้าแล้ว <laughs> อารามเอ๋ยเธอนะไม่ปรึกษาเราเลยเรายังไม่ได้เวลสองเลยเออก็ได้แล้วนี่หว่า <laughs> หมายถึงยังไม่ได้เวลสี่เลย ตัวนี้จะ ถ้ายังไม่ได้เวลสี่อ่ะมันมันจะเคลื่อนตัวช้านิดนึง ถ้าได้เวลสี่มันก็จะฟุบฟับฟุบฟับฟุบฟับเป็น assassin หน่อยตอนนี้ก็ยังเป็น mage ขาตายอยู่นะ <laughs> แต่โชคดีที่ว่า ระยะของลิเลียนาไกลนิดนึง skill หนึ่งอ่ะไกลมากเลยเห็นไหม เอาเอาไว้ไปปล่อยใส่แถวหลังของทีมศัตรูก็ได้ เดี๋ยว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  สวยไหมล่ะเห็นไหมโชว์โอ้โหสวยทุก skill เลยอะ รักเลยอะเราชอบความสีเขียวตัดกับสีชมพูอะ skin นี้สำหรับคนที่ชอบลิเลียนาก็คือห้ามพลาดเลยนะ อือหือเราไปหัดเล่นมาเพื่อท่านผู้ชมเลยนะลิเลียนานี่ปกติก็ไม่ค่อยได้เล่น <laughs> ยอมรับเลยยอมรับเลย ดูดิโอ้โห บนบวกบนบวก แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้เวลสี่ขอเคลียร์เคลียร์กลางไปก่อนนะ อ้าวโดนตันจะไปไหนจะไปไหนจะไปไหนจ้าเอาอีกตัวไหมจ้าอีกตัวไหมขอควรหน่อย ไปจ้าอ้าวตาย อืมอ้าวลูกบอลไป <laughs> ลูกบอลไปโดนลาวิวมาเกิดใหม่แล้วต้องไม่ตายนะต้องไม่ตาย นี่โอ้ยถอยก่อนถอยก่อน บัตเตอร์ไฟมาบัตเตอร์ไฟมาเดี๋ยวเข้ามาล้วงเราเนี่ยพอได้เวลสี่ลิเลียนาก็คือจะเป็นตัวที่มี mobility ในการเคลื่อนที่แล้วตอนนี้ สามารถ warp เข้า warp ออกชวับชวบได้แล้วตอนนี้ คือตอนแรกก็คือเป็น mage ขาตายอยู่ประมาณเวลสามเนี่ย <laughs> เข้าไปเวทก็ไม่ถามเราสักคำเลย เราเข้าไปซ้อนตายปั๊บเลย <laughs> เอาเอาบวกเข้าไปบวกในป่าเขาหรอ มั่นใจหรอหันไวโอตาย ตายจะหนู ดูฉันดูฉันไว้เป็นแบบอย่างไอดอลเขาต้องยืนอยู่แถวหลังเขาต้องรู้จักการใช้ skill ที่สวยงาม เขาต้องรู้จังหวะรู้หลบเป็นปีกรู้หลีกเป็นหาง รู้หางเป็นปีกรู้หลีกแล้วทำไม <laughs> ไม่เกี่ยวจ้า เดี๋ยวขอขอเดินอ้อมตรงนี้ก่อนกลัว กลัวเรากลัวบัตเตอร์ไฟจะฆ่าเรา นี่ตันไปก่อนทีนึง นี่ตันไปขอแปลงร่างเข้าไปควรเอาเอา นี่นี่จะหนีไปไหนจ๊ะ เจอไหมอยากเจอไหมสู้เราเหรอสู้เราเหรอเรานี่สู้มันเหรอนี่กราบกราบมือเฮือนจ้า <laughs> ขอวาร์ปกลับแป๊บนึง กลับมาแล้วจ้ากลับมาแล้วจ้า สู้เราเหรอจ๊ะ จะสู้เราจริงเหรอ เพื่อนๆเรามาตีมังกรกันกันก่อนไหม <laughs> อย่าเพิ่งรีบบวกเลยขอได้ของแป๊บนึง เดี๋ยวเราจะโชว์โหดให้เพื่อนๆเห็นเองว่าไอดอลสาวของเรานั้น มีความเก่งกาจขนาดไหน นี่นี่ตันไป skill หนึ่ง combo ลิเลียนาคือ skill หนึ่งและ stun ไปพร้อมกัน อ้าวเป็นไงจ๊ะขอควรหน่อยขอควรหน่อยขอควรหอยหน่อยบัตเตอร์ไฟเอา คือเราปล่อยเฉยๆนะเมื่อกี้จริงเราไล่ตามก็คือเราฆ่าได้แล้วล่ะ หืมบัตเตอร์ไฟกลับมาให้เราฆ่าเหรอจ๊ะอืม stun ไปก่อนหนึ่งดอกหนึ่งดอก อย่านะอย่านะ อย่าห้าวนะอย่าห้าวนะ จะแล้วไหมจบไหมจบไหมจะแล้วไหม เรานี่จะแล้วกับเขาไหมมันแรงอ่ะกลับบ้านแป๊บนึง ขอ warp ก่อนขอ warp ก่อน สิ่งที่เราต้องระวังเลยก็คือ carry <laughs> มันยิงจากระยะไกลไงเรามองไม่เห็นมัน ต้องดูตำแหน่งของ carry ทีมตรงข้ามดีๆแล้วก็ poke skill ใส่ carry เลย เพราะว่า carry มันจะบางอยู่แล้วเป็นธรรมเป็นทุนเดิมของมันอยู่แล้ว carry อะ damage แรงแต่บาง เดี๋ยวเดี๋ยว ขอ buff ก่อนขอ buff ก่อน เราไม่ได้ขโมย buff นะแต่ว่า buff มันอยากตายมันอยากให้เราฆ่าเอง เพื่อนๆก็ต้องเข้าใจเรานะ ว่าเราจะแบกทีมเองตานี้ ควรแล้วจ้า เคลียร์ creep เคลียร์เลนไปก่อนโอ้ยิงยิงโอ้ อ้าว ว้าไปโดน stun เลย <laughs> ไม่นะไม่นะ ดีนะมันอยู่ไกล <laughs> ไม่ใช้ skill ไปปุ๊บอ้าว stun ซะนั้น นี่ไงมันอยู่นี่มันอยู่นี่บัตเตอร์ไฟอยู่นี่เพื่อนๆเข้าไปเลยเดี๋ยวเรา last shot เอง ขอ last shot เองนี่ ulti ไปแล้วอ่ะ ulti ulti อะไร skill หนึ่ง skill หนึ่ง เอาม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 าฟาร์มมังกรกันก่อน ต้องอย่าให้มันเห็นโอ้ยมันเห็นเรามันเห็นเรา แกมันเห็นเรา ขอปล่อยขอปล่อยบอลเกงกีดไปก่อนนี้อืมไบโอ last shot มันเออได้ได้ได้เพื่อนดีมากดีมากจ้ะ อ้าวอ้าวความแรงของลิเลียนาไม่เข้าใครออกใครนะจ๊ะเดินเข้ามารับท่าหนึ่งของเราก็คือตายเลยจ้าบอกเลย เกิดแล้วเกิดแล้วเราตอนนี้ โอ้ทีมทีมอืมไม่น่ารอดนะ คือไม่ไหวจริงๆเราว่ามันมันเยอะไปอ่ะสี่ตัวอ้าว quad kill เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวอ้าวเฮ้ยทำไมเจ้าเก่งเหลือเกิน คาดว่าตานี้แม่คงไม่ได้แบกแล้วล่ะแม่ลิเลียนาเนี่ย <laughs> น่าจะได้ที่สองที่สามไปแล้วต้องยอมเขาจริงๆนะ เออวาวาขาดแล้วว่าไปแล้วเราก็ไม่เคยเล่นตัวนี้นี่หว่าไม่ค่อยได้เล่นเลย มันยังแรงอยู่ไหมไม่รู้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองไว้ฝึกเล่นก่อนละกัน ดูความแปลงร่างไปจิ้งจอกสีสีชมพูหวานแหวว วิ่ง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  เดี๋ยวเดี๋ยว คอยโป๊ก skill หนึ่งและ skill สองจากระยะไกลก่อนเพื่อนเพื่อนเราว่าถอยดีกว่าไหมมันเยอะอะ ไวโอก็เข้าไม่ทันเราก็เข้าไม่ทันเมื่อกี้อะเหมือนมีอารามกับตัวไหนเข้าไม่รู้ มองไม่มองไม่ชัด <laughs> ขอขอรักรอบฟาร์มกันก่อน เพราะว่าคีมันบอกว่าอยากให้เราฆ่าไงเราก็เลยต้องฆ่ามัน <laughs> ขอฆ่าหน่อยจ้า โรคจิตและลิเลียนานี่นี่เธอเป็นไอดอลหรือเป็นฆาตกรสาว <laughs> มานี่โป๊กไปไม่โดนจ้าความโป๊กว้าว ว้าวแม้กระทั่งใช้ skill หนึ่งและ skill สอง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันอยู่ไหนอะ ขอเดินขอเดินแบบฟาร์มแทนป่าได้ไหม อยากอยากอยากรวยอ่ะอยากรวยอยากเป็นเจ๊ ลิเลียนาต้องเป็นต้องต้องเป็นตัว late game ต้องใช้ของนิดนึง เป็นตัว late game โอ้นี่ เราเราว่าทีมตรงข้ามก็คงเบื่อเราแล้วล่ะ <laughs> คือถ้าเราถ้าเราเล่นตัว เล่นตัว support ตัวกบอะเราจะไม่รวบลิเลียนานะมันงั้นมันก็พุ่งออกได้อะมันมี skill เยอะ skill พุ่งเยอะอะ วับวับพุ่งพุ่งไปโอ้ทีมบวกเราเข้าไม่ทัน โอ้ยโอ้ยโอ้ยเข้าไม่ทันแล้วจ้า ตันไปก่อนนี่ตันไปก่อนอย่านะอย่านะ เดี๋ยวเดี๋ยวซ่อนตัวก่อนแป๊บนึง อ้าวอ้าวดีมากจ้าไวโอดีมาก นี่นี่เข้าไปร้านชนเอ้าทำไมร้านไม่ได้ล่ะอืมปล่อยไปแล้วบองเกงกิ ช้าเหลือเกินตันเอาไปกินจ้าสตันเอาสตันไปกินจ้า combo เพื่อไม่ให้มันหนีได้ก็คือ stun ไปแล้วให้มันโดนบอลบอลเกงกิเรา นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์ creep เลนกลางก่อนดันดันให้แตกทุกๆทางเลย ตานี้ก็คือเราเล่นดีมากจ้ะ แต่แค่มีคนเล่นดีกว่าเรา <laughs> หรือเปล่าไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ได้ไม่ได้ เราต้องได้ เอ็ม วี พี เท่านั้น เพราะเราคือไอดอลสาว พราวเสน่ห์ พราวเสนียด <laughs> พราวเสน่ห์พราวเสน่ห์จ้ะ นี่อือเดี๋ยวเดี๋ยว รอจังหวะที่เหมาะสม ขอเข้าไปควรหน่อย ต้องดูก่อนว่าทีมตรงข้ามใช้ skill หมดหรือยังแล้วเราค่อยเข้าไปดีกว่า คือเข้าไปบางทีโดนล็อกอะไรเตอร์เนี่ย <laughs> คือจบนะ หรือไม่ก็โดนอารามล็อกนี่คือจบเหมือนกัน <laughs> พยายาม poke skill หนึ่งและ skill สองจากระยะไกล ulti เอาไว้ใช้หนี หรือเข้าไปเวลาทีมตรงข้ามหมด skill แล้ว นี่นี่โอ้ตานี้ชิวๆสบายๆดิ ถ้าถ้าใครชอบ ถ้าใครชอบ skin นี้ก็คือเป็นสาวกเลียนาก็คือแนะนำเลยให้ซื้อเลย เพราะว่า ความสวยงามคือไม่ผิดหวัง ดูความแบบขนฟูฟ่องเป็นหางข้างหลังเป็นแผลอือหือ คามันคามันไวโอโอไวโอไม่น่ารอดนะ bye bye จ้าไวโอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอา เอาไวโอเธอรอด เอาเธอฆ่ามันได้ <laughs> เอา เราอุตส่าห์คิดว่าตายสองในสองตัวแล้วตัวแรกก็คือวอลขาดเราคิดว่ามันตายแล้วนะ เอาก็รอดไวโอคิดว่ามันตาย ก็รอด เออ ด้วยความที่ทีมเราเกิดก็นี่แหละ อืมนี่โป๊กไปโป๊กไป จะหนีไปไหน จะหนีไปไหน อืมปล่อยบอลเกงกีไป Liliana ก็คือ Liliana ฉันคือไอดอลสาว flicker ไป จะหนีไปไหนจ้า จบนะจ้า จบนะจ้า ฆ่าแล้วฆ่าอีก dominate แล้ว โอ้มอดอดได้เป็นตำนานเลย <laughs> ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ วันนี้ก็คือ แนะนำให้ซื้อพูดอีกรอบก็คือแนะนำให้ซื้อ skin นี้เลย คือมันสวยมาก ถูกใจเรามาก ก็ถ้าใครถ้าใครอยากให้ทำตัวไหนก็คือคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะ วันนี้ก็บ๊ายบาย